ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ไม่ต้องร้อนใจหากยังไม่ประสบผล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้า 366 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 309 ข้อที่ 532 ภิกขุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วน ทำของข้าบดีชาวนาสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ข้าบดีชาวนาในโลกนี้ต้องรีบเร่งไถนาให้ดี คราดนาให้เรียบร้อย ครั้นแล้วต้องรีบเร่ง เพาะพืชลงไป ครั้นแล้ว รีบเร่งไข เอาน้ำเข้าบ้าง ระบายเอาน้ำออกเสียบ้าง ภิกขุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของข้าบดีชาวนาสามอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ข้าบดีชาวนานั้น ไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพจะบันดาลว่าข้าวเปลือกของเราจงเกิดในวันนี้พรุ่งนี้ จงมีท้องมะรืนนี้ จงหุงได้ ภิกขุทั้งหลาย โดยที่แท้ สมัยที่ข้าวเปลือกของข้าบดีชาวนานั้น มีความแปรของฤดู เกิดก็ดีมีท้องก็ดีหุงได้ก็ดีมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแล กิจที่ควรรีบทำของภิกขุสามอย่างนี้สามอย่างเป็นอย่างไรคือ การสมาทานในอธิศีลสิกขา การสมาทานในอธิจิตตสิกขา การสมาทานในอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของภิกขุสามอย่างเหล่านี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า จิตของเราจงพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ในวันนี้แหละ หรือมิฉะนั้นก็ในวันพรุ่งนี้หรือในวันมะรืนนี้ ภิกขุทั้งหลายโดยที่แท้สมัยที่จิตของภิกขุนั้น ผู้ศึกษาอธิศีลอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิจิตอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิปัญญาอยู่ก็ดี หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นมีอยู่ เพราะเหตุนั้นแหละ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้าในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้าในการสมาทานอธิจิตตสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้าในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล